นะครับปลากิน เบ็ดแล้วนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
ยอดไปเลยนะครับ
Come on, come on.
ปลากินเบ็ดอีกแล้วนะครับ อันนี้ปลากดนะครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกสองตัวนะครับแล้วก็ปลากดหนึ่งตัว สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับ อยู่กับผมจรัญแชนแนลนะครับ วันนี้ผมกับทีมงานก็มาปักเบ็ดในคลองนะครับ ปักเบ็ดในคลองโอ่งนะครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับคลองโอ่งนะครับ คลองโอ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างกระบี่กับสุราษฎร์ด้วยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็สุราษฎร์นะครับ ส่วนฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้ก็เป็นฝั่งกระบี่นะครับ วันนี้ผมกับทีมงานก็ ปักเบ็ดสิบคันนะครับด้วยเหยื่อเนื้อหมูหมักนะครับ ลองทดลองดูนะครับว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเราไปปักเบ็ดคันแรกกันเลยนะครับ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยคันที่สองนะครับ ครับตอนนี้ก็คันที่สามนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับคันที่สี่ โอเคนะครับวันนี้ผมกับทีมงานก็ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปักเบ็ดวันนี้ทั้งหมดก็สิบคันนะครับ ปักเบ็ดที่คลองโอ่งนะครับ ดูนะครับคลองโอ่งนะครับ คลองโอ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างกระบี่กับสุราษฎร์นะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นฝั่งกระบี่นะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับส่วนฝั่งโน้นเป็นฝั่งสุราษฎร์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนค่ำนะครับ ว่าปลาจะติดเบ็ดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับตอนค่ำนะครับ ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วนะครับได้เวลาดูเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าปลาจะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเราไปดูเบ็ดพร้อมๆกันเลยนะครับ เราไปดูเบ็ดคันแรกพร้อมๆกันเลยนะครับ คันแรกนะครับคันแรก ดูนะครับปลากินเบ็ดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับปลากินเบ็ดนะครับ ดูนะครับติดแล้วนะครับ ปลาดุกนะครับปลาดุก ติดเบ็ดนะครับคืนนี้ ได้ลุ้นนะครับได้ลุ้น สำหรับเหยื่อที่ ปักเบ็ดก็เป็นเหยื่อเนื้อหมูหมักนะครับ ได้ผลนะครับ โอเคนะครับไปดูอันต่อไปนะครับ นี่ก็คันที่สองนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ดูนะครับดูนะครับดู ปลาติดเบ็ดเลยนะครับ ดูนะครับใหญ่นะครับใหญ่ ดูนะครับท่านผู้ชม สุดยอดไปเลยนะครับ ปลาดุกนะครับปลาดุก โอเคนะครับไปดูอันต่อไปกันนะครับ โอเคคันนี้ปลาไม่กินเบ็ดนะครับ ปลาไม่ ปลาไม่กินเหยื่อนะครับ โอเคนะครับไปดูอันต่อไปนะครับ ลุ้นกันนะครับ คันนี้ปลาก็ไม่กินเบ็ดนะครับ ปลาไม่กินเบ็ด โอเคนะครับเราไปลุ้นคันต่อไปกันอีกนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ปลากินเบ็ดอีกแล้วนะครับ ได้ผลนะครับเหยื่อสูตรนี้ สูตร เหยื่อสูตรเนื้อหมูหมักนะครับ ดูนะครับ คันนี้ปลากดนะครับ โอเคดูนะครับท่านผู้ชม ผลงานนะครับผลงานคืนนี้นะครับ สามตัวแล้วนะครับ เหยื่อสูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ เหยื่อเนื้อหมูหมักนะครับ ดูนะครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกสองตัวนะครับแล้วก็ปลากดหนึ่งตัว โอเคนะครับเราไปลุ้นคันต่อไปกันอีกนะครับ คันนี้ปลาไม่กินเบ็ดนะครับ ปลาไม่กินเบ็ด โอเคนะครับ ผมก็ดูเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ คืนนี้ปักเบ็ดสิบคันนะครับ ปักด้วยเหยื่อเนื้อหมูหมักนะครับ เหยื่อสูตรเนื้อหมูหมัก ได้สามตัวนะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ได้แล้วนะครับสำหรับค่ากับข้าวนะครับ เหยื่อสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเหยื่อสูตรเนื้อหมูหมักนะครับ ปักเบ็ดปลากินเหยื่อนะครับปลาก็ติดเบ็ดนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ